สวัสดีครับผมนายจักรรินทร์ ศิลปักษาวันนี้จะมาสรุปการทดลองนะครับ การทดลองแลบที่ หก กับแลบที่ เจ็ด นะครับ ตัวอย่างการคำนวณนะครับ หนึ่ง การหาค่าหาค่าได้ปริมาณโรมิเตอร์ซึ่งคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ โดยเปอร์เซ็นต์คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เมตรต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ คูณ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เมื่อเปอร์เซ็นต์คือจำนวนปริมาณที่มีปรับค่าจากโรตามิโรตามิเตอร์ สอง การหาค่า คิว ดี จากสมการนะครับ เอ หนึ่ง root delta H คูณกับ สอง จี แล้วก็ส่วนด้วย เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง ก็จะกำลังสองลบหนึ่ง เอ หนึ่ง มีปริมาณทางเข้าจุดที่ต้องการหาวัดค่า m กำลังสอง แล้วก็ เอ สอง คือปริมาณที่ที่ทางออกที่ต้องการวัดค่า m m ยกกำลังสอง delta T H ผลต่างสู่ฝั่งความสูงของสัมของไหลของของไหลที่วัดได้จากมานาโมมิเตอร์ G ครับ คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากับ เก้าจุดแปดเอ็ด แล้วก็ สาม นะครับ การหาค่าของ อาร์ อี หาจากสมการครับ อาร์ อี เท่ากับ พี วี ดี ส่วน มิวนะครับ แล้วก็มีตารางครับอยู่ในไฟล์นะครับ หาค่ามาแล้วครับ แล้วก็สรุปการทดลองนะครับ จากการทดลองพบว่าจากกราฟจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนของอัตราการไหลที่วัดจากสมการนะครับ จะสูงกว่าแวนแล้วก็สองหาค่าความสัมประสิทธิ์หรือค่าความเสียดทานของท่อจากจะสูงขึ้นกว่า สาม จากการคำนวณทำให้ทราบว่าการไหลของน้ำท่อเป็นการไหลแบบจากการไหลแบบราบเรียบนะครับ ผมขอจบสรุปผลการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ